อ่า เปิดไฟอีกแล้วครับ ไวเปอร์น้ำเงินนะครับ ของร้านเพนสเตชันนะครับโดยคุณโจ๊กนะครับ ไอ้นี่ไวเปอร์เขียวครับอันนี้เลยไวเปอร์น้ำเงินครับ เดี๋ยวจูนจูนเครื่องเซ็ตเครื่องนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวดำเนินการเปิดไฟ
มันจะแจ้งที่จอหมดเลยครับ
กำลังจูนเครื่องอยู่นะ